สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตบ้านพร้อมสวนจังหวัดนครนายกค่ะ พิกัดแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เนื้อที่เกือบสองไร่ค่ะ หนึ่งไร่สามงาน ห้าสิบ ตารางวานั่นเองค่ะ ในพื้นที่นะคะ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไม้นะคะ ปลูกไว้กว่า แปดสิบ ชนิด มีบ้านหนึ่งหลัง มีบ่อน้ำเล็กๆ ห้าสิบ ตารางวา สำหรับรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ราคาขาย สองล้านสี่แสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ แปลงนี้สำหรับท่านที่ชอบต้นไม้จริงๆค่ะ และก็ยังเดินทางสะดวกด้วยนะคะ ห่างจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย สามสองสองสอง นะคะ เส้นนี้ไปอำเภอ เอ่อ อำเภอแก่งคอยได้นะคะ เข้ามาจากถนนหลักเพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ จะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ หน้ากว้าง ห้าสิบห้า เมตร และ ห้าสิบเจ็ด เมตร ติดถนนสาธารณะสองด้านค่ะ หนึ่งด้านเป็นถนนคอนกรีตและอีกหนึ่งด้านเป็นถนนหินคุก หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ได้วิวภูเขาทุ่งนา เดินทางจากถนนเส้นหลักเส้นบ้านนาแก่งคอยเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ออกไปก็จะเจอทั้งปั๊มน้ำมันปตท ปั๊มน้ำมัน พี ที ปั๊มน้ำมันบางจาก ร้านอาหาร ร้านค้าชุมชน เรียกว่าการเดินทางสะดวกของกินก็หาง่ายค่ะ มาจากถนนสุวรรณสอนนะคะ แยกบ้านนาแก่งคอยประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดบ้านนา โรงพยาบาลบ้านนา ร้านค้าธนาคารต่างๆนะคะ ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ชมบรรยากาศภายนอกกันก่อนนะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ ถนนคอนกรีตและถนนหินคุก จะได้บรรยากาศบ้านสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปลูกต้นไม้เต็มพื้นที่เลยค่ะ มีทั้งไม้ใช้งาน ไม้ผล ไม้มงคล ผลไม้ต่างๆนะคะ พืชผักสวนครัวกว่า แปดสิบ ชนิดเลยค่ะ ในพื้นที่ยังมีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ ไว้ทำเกษตรค่ะ ในบ่อเนี่ยมีปลาเยอะมากๆนะคะ เจ้าของปล่อยปลาไว้เลี้ยงปลาไว้ด้วย บ่อน้ำมีขนาดกว้างประมาณ สี่คูณสิบ เมตรนะคะ บริเวณนี้นะคะ ติดถนนด้านหน้าบ้านเนี่ย จะปลูกต้นสักไว้นะคะ เพื่อกันลมค่ะ ถ้าโตไว้เขาจะกันลมนะคะ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะคะ น้ำไม่แห้งนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีค่ะ ระบบไฟฟ้าน้ำประปาเพื่อนบ้านครบนะคะ เรียกว่าหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวด้วยนะคะ เพื่อนบ้านมีแน่นอนค่ะ ผลไม้ที่ปลูกไว้นะคะ ที่เห็นก็จะมีอินทผลัม ส้มโอ แอปเปิลสตาร์นะคะ น้อยหน่า พุทรานมสดนะคะ ด้านบริเวณด้านนอกก็จะเป็นไม้ใช้งานนะคะ ด้านในก็จะเป็นผลไม้และพืชผักสวนครัวค่ะ มีส้มโอ มีกล้วยนะคะ สับปะรดค่ะ สับปะรดสีเยอะมากๆเลยนะคะ เจ้าของขายเพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ ดูแลไม่ไหวค่ะ นี่นะคะ มีมะนาว มะตูมอินเดียนะคะ นี่ก็เป็นบ้านนะคะ บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส้มโอนะคะ แอปเปิลสตาร์ พุทรานมสด น้อยหน่าปากช่องนะคะ ต้นอะโวคาโดค่ะ ระบบรดน้ำนะคะ ก็วางระบบเป็นสปริงเกิลไว้นะคะ ง่ายต่อการดูแลค่ะ ไม่ต้องลากสายยางค่ะ น้ำก็มาจากบ่อนั่นเองค่ะ ท่านที่ชอบต้นไม้นะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ต้นไม้เยอะจริงๆค่ะ แต่ว่ายังไม่มีรั้วนะคะ บ้านหลังนี้ยังไม่ได้ล้อมรั้ว นี่ไม้ประดับต่างๆค่ะ เจ้าของให้หมดเลยนะคะ ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับในกระถางด้วยค่ะ บรรยากาศภายในสวนค่ะ นี่ ดูแลง่ายมากค่ะ ระบบรดน้ำวางท่อสปริงเกิลไว้รอบสวนแล้วนะคะ น้ำก็สูบจากบ่อนะคะ เป็นปั๊มหอยโข่งนี่นะคะ ตรงนี้ น้ำก็ไม่ต้องกลัวแห้งค่ะ เพราะที่เราถ่ายนี่ก็คือเดือนเมษายนนะคะ ช่วงที่ร้อนร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เดือนพฤษภานี้นะคะ ต้นไม้เขียวมากเลยค่ะ แล้วก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ก็มีเป็นต้นสะเดาต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปชมภายในบ้านกันนะคะ บ้านเป็นบ้านทรงโมเดิร์นยกพื้นสูง หนึ่ง เมตรค่ะ ขนาด ห้าคูณสิบเอ็ด เมตรนะคะ ลงจอดรถก็ จอดรถภายในร่มได้ประมาณ สอง คัน